ว้าวด่วน จี เอ็ม แจกโค้ดลุ้นรับสกินฟรีฮีโร่ฟรีถาวรยกเซิร์ฟแบบมากมายหลายตัว โค้ดไอเทมฟรีถาวรร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ทุกคน ข่าวร้ายเจอโปรฮีโร่ร่างยักษ์ skill ไม่มี cooldown โคตรโกงมากๆเลย ก่อนจะไปดูคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเลยไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาพบกับพี่หมาปัก Kilopond อีกแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายชั่วโมงเนี่ยคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยไอ้พวกวัยรุ่นเนี่ย <laughs> ซึ่งตอนนี้นะฮะข่าวด่วนข่าวใหม่ล่าสุดที่เข้ามาในวันที่ สามสิบใกล้จะสิ้นเดือนพรุ่งนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เลยใช่ไหมครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะวันนี้มีอีกหลายคลิปแจกทั้งฮีโร่สกินฟรีหรือแจกอะไรเยอะแยะมากมายอย่างแน่นอน ก่อนอื่นนะฮะก็จะมาที่มุมขวาล่างคือตราอัญเชิญสกิน limited นั่นเองนะครับ ซึ่งตรานี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ในการอัญเชิญสกินฟรีนะฮะ เราจะต้องใช้คูปองในการเปิดเพื่อเลือกรับนั่นเอง ฟังไม่ผิดนะทุกคน เปิดในราคา สี่สิบเก้า คูปองเนี่ยเราจะเลือกรับสกินถาวร หรือว่าสกินของหนึ่งฮีโร่ถาวรจาก สาม ตัวเนี่ยได้แค่ หนึ่ง ตัว ถ้าให้พี่ปักบอกนะครับว่าตัวไหนคุ้มสุดเนี่ยที่มันไม่เคยมีแจกนะหรือหรือไม่เคยมีเห็นเนี่ยก็จะเป็นบีทไทเกอร์ไวท์ไทเกอร์ของเสือขาวอย่างน้องตัวนี้นะฮะนี่ก็จะเป็นของน้องเด็กตาใช่ไหมฮะตัวนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ที่กำลังมีสกินใหม่ล่าสุดคือสกินนี้เออนี่คือสกินใหม่ของมันแล้วนะครับโดยฉะนั้นเนี่ยก็รับรับไว้ในอนาคตเนี่ยได้ข่าวว่าน้องเด็กตาเนี่ยกำลังจะมีสกินใหม่ด้วยไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะในกิจกรรมของหน้าร้านค้าพิเศษด้านซ้ายล่างเนี่ยนี่นี่หัวหมาบังอยู่ใช่ไหมฮะให้เราเลื่อนมาเนี่ยมันจะมีกิจกรรมใหม่นะฮะซึ่งมันเข้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม แล้วเลยครับแต่พี่หมาเนี่ยลืมอ่านคลิปมีหลายคนเนี่ยทั้งมาด่ามาเตือนทางเพจกันเยอะแยะมากมายเลยไอ้หมาเนี่ยก็ต้องขอโทษในความโง่ของตัวเองด้วยเด้อ <laughs> ลืมจริงๆฮะทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้อัดแล้วนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยถามว่าคุ้มไหมซึ่งมันก็ค่อนข้างคุ้มในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่ามันเป็นการเปิดที่ส่วนใหญ่ในหน้าร้านค้าไปในจอเนี่ยเราจะต้องสุ่มจนหมดหน้าตักถ้าใครที่ดวงไม่ดีจริงเนี่ยก็ไม่ได้ในหนึ่งคูปองแรกๆหรอกหรือว่าถ้าเราสุ่มหมดหน้าตักเนี่ยใช้กี่คูปองคลิปเนี่ยก็จะมีบอกไว้ตลอดนะฮะกิจกรรมเข้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าสิ้นสุดวันที่สองเดือนหกเดือนหน้าที่ใกล้จะถึงในสาม สี่อีกวันสองวันนี้แหละทุกคนซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยราคาต้องใช้กี่คูปองก็ตามคลิปนี้นะฮะนี่กิจกรรมนี้นั่นเองนะฮะทุกคนนี่เห็นปะนี่คือเริ่มที่หนึ่ง ห้า เก้า ยี่สิบเก้าอะไรพวกเนี้ยไปจนสามร้อยสี่สิบเก้าคูปองไอตัว rate การออกเนี่ยสกินถาวรอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเดี๋ยวพี่ปักจะบวกนะฮะตั้งแต่หนึ่งถึงสามร้อยสี่สิบเก้าว่าถ้าเราหมอหมดหน้าตักเนี่ยเราใช้กี่คูปองกันแน่ก็ตามนี้เลยนะครับปิงเอ้ <laughs> พูดได้คำเดียวนะโอ้ยเยอะ ซึ่งการที่เราใช้คูปองขนาดนี้เนี่ยเราจะได้รับตัว skin เนี่ยสองตัวนะฮะย้ำไม่มีผิดฮะสองตัวฮะแต่เราต้องเลือกดีๆนะฮะด้านซ้ายเราจะเห็นนะฮะตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยมันเหมือนว่าหน้าเดิมและซ้ำกันเลยโดยฉะนั้นเนี่ยเลือกให้มันต่างกันด้วยนะไม่ใช่เลือกไปแล้วได้เพชรแดงมาโอ้โห เพชรแดงแปดพันกว่าดีใจจังเลยเอาไปซื้อฮีโร่ได้ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ RoV ไม่ได้ทำมุมนั้นเลย แล้วแน่นอนฮะมาเข้าสู่พิธีกรรมสำคัญของเราก็คือการแจกโค้ดเพื่อต้อนรับตัวไอเทมแล้วก็ที่สำคัญนะเป็นฮีโร่กับ skin ถาวรนะฮะซึ่งมันจะต้องลุ้นนั่นเองนะฮะสำหรับฮีโร่กับ skin ถาวรแต่บอกได้คำเดียวว่าโค้ดเยอะมากแล้วก็น่าจะมีโอกาสได้สักคนสองคนแรกก็เกิดมาที่ตรงนี้นะฮะนี่นี่เกิดมาแล้วก็กดปุ่มนี้มุมขวาบนที่หน้ารวมกิจกรรมเราจะเข้ามาที่หน้ากิจกรรมเป็นสื่อหน้ามีความสำเร็จเชื่อเชื่อเชื่อ หัวเราดังไม่ได้นะฮะ มาที่ด้านล่างซ้ายนะฮะนี่เราจะเข้ามาสู่หน้าต่างของแลกไอเทมแล้วก็กดคลิกเลยคลิกปุ๊บจะกลายเป็นปักคลิกป๊อปฮะ <laughs> หาตัวคลิปเลยไอ้ปักเฮ้ยมีหลายคนเนี่ยคอมเมนต์ปักคือหมาหน้าโง่หืมหมามันกัดมึงได้นะกูบอกก่อนนะ <laughs> ล้อเล่นกันทุกคนมาดูที่โค้ดแรกนะฮะซึ่งโค้ดสี่โค้ดแรกเนี่ยจะเป็นโค้ดเก่านะแต่ว่าบางคนเนี่ยยังไม่ใส่ที่พี่ปักเอามาให้ดูเพราะว่าโค้ดมันใกล้จะหมดอายุแล้วนะฮะและมันเป็นโค้ดถาวรด้วยนะครับมาที่โค้ดแรกก็คือโค้ดอีโมจิของน้องคริสสิกนะฮะไอ้โค้ดนี้เนี่ยกวนบาทาและกวนส้นตีนมากนะครับซึ่งเป็นโค้ดเศร้าถาวรยกซื้อนะฮะก็คือ ซี ดี เอฟ เอช แซด บี แซด อี เอ็ม ดี พี เอ็น เค เอ็น สาม เอช อีกหนึ่งโค้ดถัดไปก็คือเอฟเฟกต์สังหารไอศกรีมนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นโค้ดถาวรที่แจกไปแล้วนะฮะ ซี ดี ซี อาร์ แซด บี แซด บี พี เอ็ม เอส ดี แปด เอ เอ แปด นั่นเองนะฮะซึ่งโค้ดเหล่านี้เนี่ยช่องที่ได้ลงไว้ก็คือเป็นทางเพจ Facebook นะฮะก็คือมุมขวาบนเลยนี่คือเครดิตของเขาก็คือส่องโค้ดสามารถพิมพ์ไปในเพจ Facebook ได้นะฮะคำว่าส่องโค้ดเนี่ยเพจเขาก็อยู่แบบนั้นแหละซึ่งโค้ดเขาแจกบ่อยมากกว่าพี่มาอีกก็ไปติดตามเขาได้นะฮะน่าจะได้ก่อนพี่มาเลยนะฮะ <laughs> ซึ่งถ้าได้ก่อนหรือว่าใครหลายคนเนี่ยไม่อยากจะแบบเข้า Facebook บ่อยๆก็กดติดตาม Kilopond ไว้นะฮะคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าหลายคนคลิปมันแจ้งเตือนบ้างหรือเปล่าถ้าไม่แจ้งเตือนแนะนำให้ยกเลิกการติดตามและกดติดตามใหม่พร้อมกับกดแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดเพราะพี่ปักจะกลับมาลงคลิปยาวๆทุกวันแล้วนะครับคลิปในอนาคตเริ่มต้นเดือนหน้าจะปรับปรุงใหม่ทั้งหมดไม่ได้มีแค่คลิปแจกโค้ดหรือคลิปข้อมูลข่าวสารแต่จะเป็นข้อมูลการเล่นสนุกด้วยเด้อโค้ดที่สามเลยก็คือเอฟเฟกต์วาร์ปไอศกรีมเหมือนเดิมนะฮะถาวรแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะฮะเป็นของเครสนะที่ถูกไอศกรีมครอบหัวฮะ ซี ดี ซี ที แซด บี แซด จี เอ็ม ห้า เอ สาม สาม เจ เอฟ เจ อีกหนึ่งโค้ดนะทุกคนก็คือเป็นเอฟเฟกต์วิ่งไอศกรีมมะนาวนั่นเองนะไอ้นี่โค้ดนี้ก็ถาวรยกซื้อเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะฮะรีบๆใส่ด่วนนี่เห็นปะพอมาหม้อทอดวิ่งเนี่ยมันจะเหมือนไอ้มะนาวที่ถูกควานเป็นซีกๆแล้วก็วิ่งอ่ะทุกคนเออประมาณนั้นแหละ ซี ดี ซี วี แซด บี แซด อี อาร์ เอส เอ็ม เค ดี คิว วี เอช นั่นเองนะครับนี่มาสู่โค้ดที่เราเนี่ยหลายคนเนี่ยอยากได้กันมากเลย ซึ่งหลายๆโค้ดที่พูดไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ปักจะขึ้นภาพทั้งหมดนี้ปิ้งอ่านี่คือโค้ดทั้งหมดที่พูดไปเมื่อกี้นะฮะก็แคปไปใส่ใครที่ยังไม่ใส่หรือว่ายังไม่ได้ใส่ในรหัสอื่นๆเนี่ยก็รีบไปใส่กันได้นะไม่นั้นโค้ดเนี่ยมันกำลังจะหมดอายุแล้วนะฮะและโค้ดที่พูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยที่ขึ้นโชว์เนี่ยมันถาวรหมดเลยไม่ต้องลุ้นนะครับแต่แล้วมันก็ถูกยกเว้นข้อกอลาเพราะโค้ดเหล่านี้กำลังจะบอกว่าลุ้นนะ <laughs> นี่คือโค้ดที่พี่ปักกำลังจะแจกซึ่งเป็นกล่องลุ้นรับฮีโร่ skin แล้วก็ไอเทมฟรีถาวรแต่ต้องขอบอกนะฮะว่าไม่เขียนว่าลุ้นโดยฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ดวงนะฮะโค้ดพวกนี้เนี่ยยังไม่หมดอายุแต่มีจำกัดจำนวนในการแจกนะฮะโดยฉะนั้นนี่ใครเห็นก่อนก็รีบแชร์แล้วรีบเอาไปลง TikTok ของช่องตัวเองได้นะฮะแต่ให้เครดิตพี่หมาปักไว้ด้วยนะอย่างเช่น YouTube ช่อง Kilopond พี่หมาปักหน้าย่นพี่หมาปักหน้าบ้าอะไรเนี่ยได้หมดไม่ห้ามเลยนะฮะมาที่โค้ดแรกก็คือ ซี ดี ซี ที แซด บี แซด จี เอ็ม ห้า เอ สามสาม เจ เอฟ เจ ไอ้นี่เนี่ยจะเป็นโค้ดที่ใช้ในการลุ้นฮีโร่แล้วก็ skin เอทริกนะฮะฟรีถาวรแต่มันใช้คำว่าลุ้นโดยฉะนั้นมันมีไอเทมอื่นแน่นอนครับโค้ดที่สองก็คือ ซี เอ คิว เอ แซด บี แซด ห้า สี่ อาร์ เจ เจ็ด เค ซี คิว อาร์ เออไม่ใช่ คิว เก้า นะครับ <laughs> ไอเนี่ยคุณเนี่ยก็ลุ้นทั้งฮีโร่ถาวร skin ถาวรแต่มันเป็นของเปต้ากับแบรดนั่นเองนะครับโค้ดที่สามก็จะเป็น ซี เอ พี เอ็น แซด บี แซด ดับเบิลยู สี่ เจ็ด หก ดี เค สาม ยู เก้า ลุ้นฮีโร่ถาวร skin ถาวรของน้องไวโอเลตไอ้ skin ถาวรเนี่ยไม่น่าจะแจก skin ในระดับสูงนะฮะสูงสุดก็น่าจะได้แค่ legend นั่นเองนะฮะรีบใส่ด้วยด่วนเด้อพี่ปักไม่ได้ใส่แย่งนะฮะเลยไม่รู้ว่ามันแจก skin ระดับไหนนะเพราะว่ากลัวว่ามันจะหมดไวๆนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักขออนุญาตไม่ใส่ให้ดูนะครับเพราะว่าคิดว่าไม่จำเป็นต้องไปแย่งกับพวกน้องๆเด็กๆหรอกใช่ไหมฮะของฟรีเนี่ยมาที่โค้ดที่สี่นะฮะก็จะเป็นโค้ด ซี เอ พี โอ แซด บี แซด ที อี เอ็ม เอช พี เจ หก วี คิว โค้ดนี้เนี่ยใช้ในการลุ้นรับ skin วูคองถาวรอย่างเดียวเลยนะฮะแต่ใช้คำว่าลุ้นเนี่ยลุ้นเนี่ยน่าจะมีตัวไอเทมอื่นๆที่เป็นเกลือแจกอย่างแน่นอนเลย โค้ดถัดไปนะฮะก็คือ C A P U Z B Z A A B F เจ็ด เจ็ด J F เก้า ลุ้นฮีโร่ถาวร skin ถาวรของนาคอสกับเซฟฟิตนั่นเองนะฮะซึ่งลุ้นนะย้ำนะลุ้นทุกโค้ดเลยโดยฉะนั้นเนี่ยใครได้ไม่ได้อย่าโกรธนะฮะแต่ว่าถ้าลุ้นและได้ไอเทมอื่นถาวรก็โอเคนะดีกว่าได้เกลืออีกหนึ่งโค้ดสุดท้ายก็คือ C A P R Z B Z T B R M J F J J F U นะฮะถ้าพูดผิดเนี่ยขออภัยด้วยแต่ว่าเดี๋ยวย้อนโค้ดให้นะฮะลุ้นฮีโร่ถาวรแล้วก็ skin ถาวรของมาจ้านั่นเองนะครับนี่คือภาพรวมของโค้ดทั้งหมดที่แจกไปนะตอนนี้นะฮะที่ต้องรีบใส่เพราะโค้ดมันกำลังจะหมดอายุแล้วโค้ดมันกำลังจะหมดจำนวนจำกัดนั่นเองนะครับก็จะขึ้นตามภาพเหล่านี้ไปรีบใส่แคปกันได้แชร์กันได้เลย ทุกคนเห็นหน้าพี่หมาแบบนี้เนี่ยคิดว่าพี่หมาใจดีใช่ไหมไม่ใช่ฮะเพราะตอนนี้เนี่ยพี่หมาจะกลายเป็นหมายักษ์ใหญ่ บลมทมา <laughs> ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราเห็นว่าในบั๊กอดีตเนี่ยตัวที่มันเป็นยักษ์ใหญ่ได้เนี่ยก็จะมีน้องคลีใช่ไหมที่กลายร่าง ulti แล้วใหญ่ทั่วทั้ง map เลยเพราะมันเป็นบั๊กแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นบั๊กก็สามารถใหญ่ได้ใหญ่มาจากอะไรเลยพี่หมาปักแน่นอนฮะมันใหญ่มาจากโปรนั่นเองซึ่งพี่ปักได้ไปค้นพบโปรมาจากช่อง TikTok ช่องหนึ่งนะครับซึ่งเขาได้ลงไว้และโปรนี้เป็นโปรที่น่าเกลียดมากนะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยตัวใหญ่แล้วการที่ตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยโอ้โห โคตรโกงนะฮะมันไม่ได้โกงแค่ตัวใหญ่นะฮะมันทำให้ cooldown skill ไม่มีด้วยนะทุกคนดูดีๆนะฮะซึ่งพี่ปักได้คลิปมาจากช่องของ เอ โอ วี เอ่อเอาเมตาอะไรสักอย่างนี่แหละสามารถไปติดตามก็ได้นะฮะเพราะว่าช่องเขาอาจจะไม่ได้ทำโปรเองนะฮะแค่ไปดูโปรแล้วก็เอามาให้เราดูเป็นแบบความสนุกหรือว่าไอ้โปรเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในเกมจริงก็ได้อาจจะเป็นแค่การทดลองเซิร์ฟเวอร์ meta อะไรพวกนี้พี่ปักก็ไม่แน่ใจนะโดยฉะนั้นเนี่ยติดตามเขาได้ก็แล้วกันนะครับแต่อย่าทำตามนะไอ้โปรเนี่ยพี่ปักไม่แนะนำไม่และไม่ส่งเสริมนะฮะเพราะพี่ปักจะเอาไปเล่นคนเดียวฮะ <laughs> เราเล่นครับทุกคนก็มาดูกันเลยนะฮะที่คลิปคลิปนี้เราจะเห็นนะฮะว่าจะมีของลุงทองกิลเดอร์เนี่ยใช้ skill หนึ่งแบบรัวๆเลยทุกคนดูดิดูดิดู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  skill ไม่มี limit จำกัดนะฮะเหมือนเหมือนมันมีมานานนะแต่เหมือนมันเดินแค่เราดึกกดเดินนะทุกคนมันก็จะยิง skill หนึ่งรัวๆแล้วอ่ะเออดูดิโอ้โหและนั่นตายจริงไม่ใช่ stand-in นะ โอ้โหโอ้โหและตัวมันอย่างใหญ่อะบะเริ่มเทิมทั่ว map อะทุกคนดูดิดีนะมันไม่ยิงส map พังอะเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตเราย้อนรอยเป็นนิดนึง เฮ้ยเพิ่งสังเกตนะว่าไอ้ skill ที่หนึ่งของน้องกิลเดอร์ลุงกิลเดอร์เราเนี่ยเมื่อโดนป้อมเนี่ยป้อมมันพังด้วยทุกคน <laughs> เฮ้ยปกติเนี่ยถ้าเราเห็นนะฮะในคลิปเนี่ยคือที่จริงอ่ะเล่นปกติ skill หนึ่งเนี่ยไม่สามารถสร้าง damage ต่อป้อมได้นะฮะแต่ว่านี่แค่กิลเดอร์เดินไปทุกหย่อมหญ้าเนี่ยก็ทำให้หญ้าพังเหมือนอืมคุณชัชชาติเหรอใช่ฮะสอสอชัชชาติใช่หรือเปล่าวะใช่ไหมทุกคนเดินไปตรงไหนก็พังตรงนั้นฮะ เพราะเขาคือคนที่มีความยิ่งใหญ่ในประเทศไทยอะค่ะก็จะมาล้มประยุทธ์ไปตายซะยุทธ์อะ <laughs> เราเล่นเกือบ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเขาไม่มีอะไรมากครับพี่ปักขอจบไปเพียงแค่นี้นะฮะใครที่ชอบโพสต์และก็ถูกใจนะฮะหรือว่าอยากได้สกินฟรีอะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะฮะย้ำถ้าคลิปไหนไม่แจ้งเตือนก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้นะฮะหรือใครแจ้งเตือนปกติก็บอกกันได้แล้วที่สำคัญนะฮะถ้าไม่แจ้งเตือนให้กดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดฮะไม่นั้นมันจะแจ้งเฉพาะบางคลิปให้แจ้งทั้งหมดนะเพราะว่าบางคลิปเนี่ยพี่ปักแจกโค้ดแจกสกินฟรี legend ตัว ultimate อะไรพวกนี้มันมีกิจกรรมเยอะนะฮะที่กำลังจะมาในอนาคตเนี่ยทำแบบนี้ทำตามพี่ปักเลยได้ของฟรีอย่างแน่นอนคลิปนี้เนี่ยไปแล้วนะครับบ๊ายบายรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บมุมมุมจัน ไม่ต้องตั้งใจเรียนนะเพราะว่าตั้งใจเรียนไปก็เงินเดือนน้อยฮะสู้ประยุทธ์ไม่ได้ <laughs> ไปเรียนเราเล่นเดินเฮ้ย ตำรวจมาบ้านมันเนี่ยกูจะโดนจับ ไปแล้ว